แม่งเอ้ย
เป็นไรครับเฮียไปไหนครับเนี่ย
จะไป UCL ไปไม่ได้อ่ะ
UCL พี่ไปไม่ได้ลองดูน้ำมันนี้เป็นไง
เออน้ำมันหมดจริง
ทำไมเฮียไม่ใช้ Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าวะ
น้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากขึ้นถึง 1.5 เท่า ให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มกำลังได้ระยะทางมากขึ้นอัตราเร่งดีกว่าเดิม พร้อมให้ทุกคนท้าพิสูจน์ทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือดีเซลที่ PTT Station ใกล้บ้านคุณ ขอบอกเลยว่าโคตรผิดหวังกับผลงานการเล่นของทีมชาติอังกฤษในยูโร 2024 หนนี้ พวกเขาถูกจัดว่าเป็นเต็งหนึ่งของรายการที่มีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุด ไม่ใช่แค่เรื่องชื่อชั้นว่าเป็นอังกฤษอย่างเดียว แต่เป็นนักเตะที่มีของคุณภาพซูเปอร์สตาร์เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนจูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนหรือว่าจะเป็นเดแคลนไรซ์เป็นต้น แต่ทว่าแกเรตเซาเกตกลับใช้วัตถุดิบระดับ world class ให้กลายเป็น world gas ไปซะอย่างนั้น ไม่มีระบบการเล่นที่ชัดเจน การเข้าทำที่ไร้ไอเดียและที่สำคัญครับ เล่นไม่เข้าขา เหมือนไม่ได้ซ้อมด้วยกันมาและจากผลงาน 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่มมาสะท้อนให้เห็นหลายอย่าง ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็บอกเลยนะครับว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายหนักแน่นอน อังกฤษไร้ไอเดียในการขึ้นเกมรุกในเกมเจอกับสโลวีเนียนะครับ พวกเขาเจอถอยไปรับลึกอยู่แดนตัวเอง 11 คน ปราการหลัง 3 ชั้นสโลวีเนียประจันหน้า ไอ้พวกตัวรุกก็คอยบีบ pressing ประมาณว่าอังกฤษถ่ายบอลไปทางไหน กูจะวิ่งไปทางนั้นด้วย ส่วนชั้น 2 กับ 3 ครับก็ไล่ตามประกบพวกจูดเบลลิงแฮมและแฮร์รี่เคนแบบเป็นเงา ดังนั้นเมื่ออังกฤษเจอแผนแบบนี้เผลอๆใช้สว่านมาเจาะกระเจาะไม่เข้าล่ะครับ และเมื่อมาเจอแผนแบบนี้รับลึก 3 ชั้นแบบนี้ คุณต้องการกองกลางพวกจ่ายหวังผลจ่าย killer pass จ่ายกำหนดจังหวะเกม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับก็เหมือนเยอรมันที่มีโทนี่ครอสเป็นตัวบัญชา แต่ทว่าจูดเบลลิงแฮมเดเคนไรไม่ใช่สายนั้น ยิ่งเอาคอนเนอร์กาลาเกอร์ลงสนามมาก็ยิ่งจบเพราะว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์เป็นสายพลังงาน ส่วนใหญ่เป็นคนกินฟรีครับเพราะว่าไม่ได้จ่ายซึ่งคอนเนอร์กาลาเกอร์ลูกรักของเซาเกตที่เปลี่ยนตัวลงมาแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตลอด 2 เกมที่ผ่านมาขอพูดแบบหยาบๆเลยว่าไม่มีเชี่ยอะไรทั้งนั้นเผลอๆว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดครับจะโดนบอลเยอะกว่าด้วยในวันนั้น ไม่ใช่ว่าผมจะบอกว่าคอนเนอร์ไม่เก่ง แต่โค้ชใช้ไม่ถูกวิธีครับเกมแบบนี้อย่างที่บอกต้องการตัวจ่ายที่มีประสิทธิภาพตัวที่เอาตัวเองขึ้นไปช่วยเกมรุก 45 นาทีแรกกาลาเกอร์โดนเปลี่ยนทันทีและทันทีที่คอบบี้ไมนูได้ลงสนามมาช่วงครึ่งหลังครับเกมการเล่นของอังกฤษรู้สึกลื่นไหลมากขึ้นทันทีเพราะว่าไมนูเล่นง่ายออกบอลง่ายไม่ฝืนทำอะไรที่มันยากและที่สำคัญคือเขาต่อบอลพาตัวเองขึ้นไปช่วยเกมรุกอยู่ตลอดเรียกว่าเป็นมิดฟิลด์ในแบบที่แฟนบอลอังกฤษต้องการและจากฟอร์ม 45 นาทีนะเสมอกับสโลวีเนียครับทำให้หลายคนฝากไปถึงเซาเกตว่าเกมนัดหน้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายให้เอาไมนูลงมาเล่นเป็นตัวจริงซะเดี๋ยวนี้ส่วนแฮร์รี่เคนครับนี่เป็นดาวซัลโวยุโรปจากการยิงไป 36 ประตูเมื่อซีซั่นก่อนกับบาเยิร์นแต่ในว่าในเกมเจอกับสโลวีเนียพี่แกไม่ได้ง้างตีนยิงในช่วงครึ่งแรกเพราะไม่มีตัวจ่ายไปถึงข้างหน้าลูกครอสก็แทบไม่มีทำให้พี่เคนต้องลงมาล้วงลูกเองประหนึ่งว่าตัวเองกำลังอยู่ทีเด็ด 99 กว่าจะได้ง้างตีนยิงครั้งแรกก็ปาเข้าไปนาทีที่ 30 แล้วส่วนการเล่นร่วมกับฟิลโฟเดนครับบอกเลยว่าแทบไม่ได้เห็นความเป็นทีมเวิร์กนัดแรกเซาเกตโดนด่าว่าขึ้นแต่ขวาไม่ยอมขึ้นไปทางซ้ายในพื้นที่ของฟิลโฟเดนจนโดนด่าว่าไม่รู้วิธีใช้นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกได้อย่างไร อยู่ดีๆก็ปล่อยให้โฟเดนยิงศูนย์จ่ายศูนย์เลี้ยงผ่านศูนย์เซาเกตน่าจะไปอ่านคอมเมนต์ในเกมเจอกับสโลวีเนียเลยไปขึ้นบอลแต่ทางซ้ายและก็ทำอะไรไม่ได้ซาก้าก็คิดในใจว่าอ้าวกูก็ปีกธรรมชาติไม่มาขึ้นทางบ้างกูบ้างเหรอเอาง่ายๆครับแม่งไม่มีแบบแผนส่งบอลไปเรื่อยถ่ายไปถ่ายมาไม่มีไอเดียเข้าทำภาพชินตาเลยคือให้คีแรนทิปเปียครับวิ่งแลบสุดไปเส้นหลังจากนั้นก็ให้ฟิลโฟเดนตัดเข้าในแต่ก็แค่นั้นแหละครับแม่งแค่นี้จริงๆและหากคุณไม่ได้ดูเกมตลอด90นาทีในเกมล่าสุดของอังกฤษและตื่นมาเห็นสถิติที่ว่าอังกฤษครองบอลมากกว่าถึง 74% มีโอกาสยิง 12 ครั้งแต่เดี๋ยวก่อนครับมันเป็นภาพลวงตาของพี่ดาเอนโดฟินเพราะว่า 74% ที่ว่ามันคือการถ่ายบอลตรงกลางสนามไม่มีไอเดียการเข้าทำเล่นได้แบบโคตรง่วงนอนถ้าไม่เชื่อคุณไปดูคอมเมนต์ live score ของขอบสนามกันได้เลยและไอโอกาสยิง 12 ครั้งเนี่ยครับออปต้าเปิดเผยสถิติเอาไว้อย่างชัดเจนว่าค่า XG หรือค่าความน่าจะเป็นที่โอกาสน่าจะเป็นประตูอยู่ที่ 0.87 เท่านั้นสรุปว่าโอกาส 12 ครั้งที่อังกฤษสร้างขึ้นอัตราเปลี่ยนเป็นประตูมันต่ำมากได้ยิงตรงกลางจุดบอลกระเด้งออกมาแถว2แม่กระติดบล็อกหรือแม่กระซัดนอกกรอบไปติดมือแยนโอบลักเรียกว่าไม่มีโอกาสได้ยิงในจุดอันตรายเลยดีกว่าซึ่งเรื่องนี้ครับออปต้าได้ทำสถิติเปิดเผยเห็นถึงความห่วยของอังกฤษต่อว่าการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายอังกฤษมีค่า XG ห่วยที่สุดในบรรดาชาติยักษ์ใหญ่ฝรั่งเศสมีค่า XG 2.4 เยอรมันมี 1.64 เนเธอร์แลนด์มี 1.5 สเปน 1.4 แต่อังกฤษมี 0.87 เย็ดเคสุดท้ายนี้ขอยืนยันครับว่าแกเรตเซาเกตเป็นโค้ชที่ไม่เหมาะกับการเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษเขาไม่สามารถทำให้ทีมที่มียอดนักเตะเล่นกันได้อย่างงดงามเขาเอาแต่นึกนักเตะที่ตัวเองชอบไม่ได้นึกถึงระบบที่แบบแผนเป็นหลักเกมเจอกับสโลวีเนียครึ่งหลังเหมือนจะลองเปลี่ยนในแบบที่คนอื่นชอบส่งไมนูส่งโคพาเมอร์ส่งเทรนต์มาเป็นแบ็คขวามันดูดีขึ้นท้ายเกมก็ส่งแอนโทนีกอร์ดอนลงมามันได้ลิ้มรสถึงความเป็นปีกธรรมชาติแต่มันก็สายเกินไปที่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันยังโชคดีครับที่สายอังกฤษไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นแต่บอกตรงๆครับถ้าฟอร์มการเล่นยังเป็นแบบนี้ไม่มีใครหน้าไหนแม่งกลัวพวกเขาอีกต่อไปรอบ 16 ทีมสุดท้ายเกมเจอกับสโลวาเกียถ้าแพ้แล้วก็บอกเลยครับเตรียมรับมือกับลานจอดรถที่รถทัวร์จะมาลงแม่งเป็นหมื่นคันแน่
แม่งเอ้ย
เป็นไรครับเฮียไปไหนครับเนี่ย
จะไป UCL ไปไม่ได้อ่ะ
UCL พี่ไปไม่ได้ลองดูน้ำมันนี้เป็นไง
เออน้ำมันหมดจริง
ทำไมเฮียไม่ใช้ Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าวะ
น้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากขึ้นถึง 1.5 เท่าให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มกำลังได้ระยะทางมากขึ้นอัตราเร่งดีกว่าเดิมพร้อมให้ทุกคนท้าพิสูจน์ทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือดีเซลที่ PTT Station ใกล้บ้านคุณ